สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M eternal love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาหา เอ็น พี ซี คนหนึ่งนะครับเป็น เอ็น พี ซี ที่มาใหม่สำหรับ patch นี้นะเขาก็คือ เอ็น พี ซี ที่เป็นพ่อค้าลึกลับพ่อค้าตลาดมืดนั่นเองนะเดี๋ยวจะไปติดตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะตำแหน่งของพ่อค้าตลาดมืดนะครับอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะอยู่ใกล้ๆ เอ็น พี ซี อ่าซื้ออุปกรณ์ Ancient Relic นะครับอยู่หลัง King Polling นั่นเองนะถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับนี่ใส่หมวกแบบนี้เลยนะครับเขาจะเขียนว่า Black Market นะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยนะฮะนี่ครับเป็น Black Market Shop นะครับเป็น เอ็น พี ซี ขายของหนึ่งคนนะถามว่าทำไม เอ็น พี ซี คนนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะฮะแน่นอนนะครับอ่าเขาเป็น shop เนาะเขาเป็นร้านค้านะของที่เขาขายครับเป็นของที่อ่าเราต้องการมากๆเลยนะครับของบางอย่างนะผมบอกก่อนนะครับใน เอ็น พี ซี Exchange มันไม่มีขายนะมันอาจจะติดประมูลหรือไม่มีเลยนะฮะแต่ว่านะครับในพ่อค้าตลาดมืดครับ Black Market Shop ครับเขามีทุกอย่างนะฮะเราไปดูกันนะครับมีตั้งแต่นะครับอย่างที่ผมบอกนะมีตั้งแต่อ่าไอเทมนะครับธรรมดาเลยนะครับยันถึงของบอสเลยนะครับรวมถึงสีย้อมต่างๆด้วยนะครับเรามาดูเลยนะฮะนี่ครับตั้งแต่เลเวลต่ำๆเลยนะพวกของ drop จากพวกโพลิ่งนะครับอ่าพวกกระต่ายพวกนี้ครับมีหมดนะฮะสังเกตราคานะครับบางชิ้นนะครับก็จะแพงกว่าราคาอ่า exchange นะครับอ่าบางชิ้นก็จะถูกกว่านะแต่ส่วนใหญ่จะแพงกว่านะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่านะครับเป็นไอเทมที่เราต้องการจริงๆนะเราก็มารับที่นี่ได้นะครับอ่านี่ครับราคาไม่ได้ต่างกันมากนะอาจจะแพงกว่าหน่อยนึงบางชิ้นก็ถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับนี่ครับถ้าเกิดเราไล่ไปเรื่อยก็จะเจอไอเทมที่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่อ่า monster ธรรมดานะครับของ drop monster ธรรมดาจนถึงอของบอสเลยนะครับมีทุกอย่างจริงนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือสีนะครับไอ้พวกสีดำสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่มันชอบติดประมูลเนาะเราต้องไปหาทำเอาเองนะอันนี้มันมีขายสำเร็จรูปเลยนะครับไม่ต้องติดประมูลอีกต่อไปนี่ครับของบอสก็มีนะปกติของพวกนี้เราต้องไปล่าบอสนะแล้วเปิดกล่องต่างๆนะถึงจะได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราดูราคากันนะฮะอย่างเช่นตะปูตัวนี้นะครับนะราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับเท่ากันเป๊ะเลยบางอันนะฮะนี่ครับไข่มุกครับ เจ็ดหมื่น อ่านี่ไม่ใช่นี่ออกคลอเนี่ยใกล้เคียงกันมากต่างกันประมาณร้อยสองร้อยนะครับ นี่ครับอย่างไบโอไทเห็นไหมหกหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยฮะ ดู Exchange เท่าไหร่หกหมื่นเจ็ดเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ นี่ครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับโอ้โหก็ไม่ได้ต่างกันอะนะต่างแค่ห้าพันเองนะฮะ แต่ว่าเราต้องไม่ต้องไปหาไงเราซื้อเลยนะครับง่ายๆไม่ต้องรอประมูลด้วยนะเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับยกเว้นนะฮะยกเว้นนะครับ อ่ายกเว้นขยะของ map ใหม่นะไม่มีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อหาไม่เจอนะฮะนี่ของคอมมานโดก็มีนะครับ อ่า เนี่ยถ้าคุณไล่เปิดไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนี่ครับสีที่ผมบอกครับสีขาวสีดำไม่ต้องไปย้อมครับซื้อแม่งไปเลยครับง่ายๆนะฮะ เพราะว่าไอเทมบางอันนะครับที่เรา craft ในสมุดอะมันต้องการสีพวกนี้ด้วยบางครั้งนี่ผมก็หัวเสียเหมือนกันไปซื้อ Exchange ไม่มีวัตถุดิบที่ผมผสมก็ไม่มีผมคือจริงๆมันมีมันหาได้แหละแต่ผมขี้เกียจไปหาเนาะแต่นี่คือก็ซื้อไปเลยครับมันก็ร่นระยะเวลาของเราเนาะ เนี่ยก็ซื้อไปเลยอยากซื้อซื้อไปนะฮะประมาณนี้นะครับ นี่ครับพ่อค้านะครับ Black Market Shop ก็จะประมาณนี้นะมีไอเทมพิเศษขายนะครับเป็นไอเทมขยะทั้งหมดนะครับตั้งแต่ monster ธรรมดายัน monster บอสของอ่าเป็นบอสมินิเลยนะครับทุกอย่างนะครับมีครบนะฮะยกเว้น map ใหม่นะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนอ่ะ ก็ข้อดีครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะ craft สมุดอยู่เนาะ ก็มี craft พวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้เนาะมันก็ยังมีบางอย่างที่มันยัง craft ไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันติดว่าผมไม่มีสีนะ ผมก็ต้องไปไล่ทำนะครับ อันนี้ก็จะดีเหมือนกันนะสำหรับ อ่าพ่อค้าคนนี้นะเออ ก่อนหน้านี้ก็มีพวกพ่อค้าลึกลับอยู่แล้วนะฮะที่พอเทล่าที่เขามาขายพวกอ่าให้รับ craft ลูกธนูธาตุเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราไม่ต้องเก็บหินธาตุเอามาดองไว้อะเราไปขายทำเป็นธนูขายนี่คือก็ดีมากๆนะครับผมได้เงินจากนั้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญนะฮะ ที่เอามาใช้ในการ craft ของต่างๆได้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปล่าบอสด้วยนะครับไม่ต้องไปแย่งชิงกันนะครับใน Exchange นะฮะนี่ครับอย่างไอเทมตัวเนี้ย หมวกรีวิวชีเนี่ยมันใช้สีดำนะตอนตอนแรกเนี่ยที่ผมทำไม่มีเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็ติดประมูลบูปินด้วยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับอ่า เอ็น พี ซี คนใหม่นะครับบางคนก็ยังหากันไม่เจอนะนี่ผมก็พามาดูละไอเทมก็จะประมาณนี้นะโอเคผมก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ